หลายท่านคงรู้แล้วว่าการถอนฟัน สิบกว่าซี่เนี่ยสามารถทำได้พร้อมๆกัน แต่ในเคสนี้การถอนฟันสิบสองซี่มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนมาฟังกันดู สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์แล้วก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเรียนรู้จากข่าวนะครับข่าวในที่นี้ก็เป็นข่าวโด่งดังในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะครับก็คือว่า คนไข้ ไปถอนฟันสิบสองซี่ภายในสองวัน เลือดไหลไม่หยุดนะแล้วก็เสียชีวิตโอ้เป็นข่าวโด่งดังมากมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอเรามาดูเนื้อข่าวกันนะครับนะ อ่ะ เขาบอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยให้ข่าวว่า คนไข้เนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะวันที่ยี่สิบหกเนี่ยแหล่งข่าวก็รายงานว่า หมอบอกว่าคนไข้มีฟันผุหลายซี่เกรงว่าจะติดเชื้อ ก็เลยถอนฟันสิบสองซี่ภายในสองวัน จากนั้นเลือดไหลไม่หยุดญาติพยายามใช้ก๊อซอุดห้ามเลือดก็ไม่อยู่ เลือดไหลออกจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาโอ้ฟังแล้วก็เศร้านะ คราวนี้ก็ไป สัมภาษณ์ลูกสาวบ้างลูกสาวก็ให้ประวัติละเอียดขึ้นบอกว่า คนไข้เนี่ยมานอนโรงพยาบาลวันที่สิบสอง วันที่สิบห้าเนี่ย โรงพยาบาลก็แจ้งว่าคุณพ่อเนี่ยติดเชื้อและต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะครับนะ พอมาถึงวันที่ยี่สิบสามก็ทำการถอนฟันนะหมอบอกว่าฟันผุสิบสองซี่ต้องทำการถอนฟัน รอบแรก เอาง่ายๆสองวันก็สิบสองซี่เลือดก็เพราะวันที่สองเลือดไหลไม่หยุดนะ พยาบาลก็เอาก๊อซมายัดปากนะบอกใส่ยาห้ามเลือดแล้วก็ยัดปากอย่าให้คนไข้คายก็ยัดยัดไปพยาบาลก็ให้พ่อกัดก๊อซ ปรากฏว่ายัดไปจนเต็มปากพ่อก็ขย้อนผ้าก๊อซออกมาแล้วก็บอกว่าไม่ไหวละ แล้วพอประมาณคนไข้เนี่ยญาตินี่อยู่ด้วยตลอดนะพอถึงสี่ทุ่มก็ไม่มีหมอมาพยาบาลก็ยัดก๊อซเข้าไปอีกนะ เลือดไหลไม่หยุดแล้วก็เสียชีวิตตอนนี้หลังจากที่คนฟังแค่ตรงเนี้ย หลายคนก็พยายามจินตนาการอันนี้หมอพูดเลยนะหลายคนจินตนาการว่าโอ้โห ทำไมมันเป็นภาพที่โหดร้าย ถอนฟันคนไข้เนี่ยสิบสองซี่นี่ครึ่งปากนะนะเพราะปกติอายุประมาณหกสิบสี่นี่ฟันเหลือไม่ครบสามสิบสองซี่อยู่แล้วนะ ถอนไปสิบสองซี่นี่ครึ่งปากโอ้โห แถมเลือดไหลออกไม่หยุด ดันเอาพยาบาลยังเอาผ้าก๊อซยัดเข้าไปในปากอีก ฟังดูแล้วมันโหดร้ายนะ หลายคนจินตนาการไปแบบนี้เลย ในหนังเรื่อง The Dentist นะ คลินิกของดอกเตอร์อลันไฟสโตนในเรื่อง The Dentist มันโหดร้ายมาก หนังเรื่องนี้นี่ทำให้หลายคนไม่อยากเป็นหมอฟันนะ และรวมถึงหมอด้วยก็ไม่อยากเข้าร้านเป็นหมอฟัน โอ้มันโหดร้ายมากเลยเป็นหมอฟันโรคจิต นะ สื่อ ออกไปแบบนี้ พิพากษาไปหมดแล้วว่า หมอฟันคนนี้นี่จะต้อง มีปัญหาแน่ๆ โรงพยาบาลนี้มันจะต้องโหดร้ายแน่ๆ คนไข้ถอนฟันแล้วเอาก๊อซยัดปาก ไม่มีหมอมาดูแล นั่นคือสิ่งที่สื่อเนี่ยสร้างภาพไป หลายคนไปเม้นด่าหมอด่าโรงพยาบาล ทำไมมันโหดร้ายปราณนี้อ่ะ มาฟังกันต่อ เอาง่ายๆ หลายคนมักจะจินตนาการว่าจินตนาการคิดถึงตัวเองว่าโอ้ย ถอนฟันสองซี่ก็แย่แล้ว นี่ถอนฟันสิบสองซี่ ถ้าทันฟันดีถ้าฟันของท่านดีๆอ่ะ หมอเขาไม่ถอนหรอก <laughs> นึกออกว่า ถ้าฟันของท่านดีๆหมอเขาไม่ถอนนะ แต่ถ้าท่านฟันอย่างอย่างเงี้ยในภาพที่เห็นเนี่ย เน่าแล้วเนี่ย ดำออกจากอย่างเงี้ยเนี่ยหรือรากมันเน่าแล้วเหลือแต่ตออย่างเงี้ย เวลาถอนมันไม่ยากนะเขาใช้คำว่าเด็ดออกก็ยังได้เลย เพราะรากฟันมันเน่าแล้วรากฟันก็เป็นตัวยึดฟันกับเหงือกใช่ไหมถ้ามันไม่แข็งแรงมันเน่าแล้วเนี่ยเราใช้ครีมเนี่ยดึงออกเนี่ย ก็หลุดแล้วล่ะ เพราะนั้นมันก็ไม่ได้ถอนยากเย็นเพราะนั้นอย่าไปจินตนาการถึงตัวเองโอ้เป็นฟันกรามใหญ่ๆแล้วหมอก็ถอนถอนถอนอย่างนั้นนะ เข้าใจป่ะแต่ส่วนใหญ่คนไปจินตนาการขนาดนั้นนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าฟันอยู่ไม่เน่าหมอเขาไม่ถอนอยู่แล้วอ่ะ คราวนี้ เมื่อวานคือจริงๆคลิปเนี้ยรอเมื่อวานนี้แหละก็คือรอวันที่ยี่สิบเก้าให้โรงพยาบาลแถลง ฟังรายละเอียดของโรงพยาบาลก็คือคนไข้เนี่ยหมอเอามาสรุปให้ฟังนะเป็นภาษาแพทย์แต่จะพูดให้เป็นภาษามนุษย์นี่แหละ คนไข้มานอนโรงพยาบาลที่ที่สิบสอง ป่วยเป็นเบาหวานความดันสูงตับแข็งมีภาวะท้องมารและมีปอดบวมด้วยนะ มีภาวะเอ่อเขาเรียกว่า malnutrition ก็คือ เอ่อทุกเอ่อมีภาวะขาดสารอาหาร ซีดเรื้อรัง และมีไตวายเฉียบพลัน และมีภาวะเอ่อเขาเรียกว่า electrolyte imbalance ก็คือเกลือแร่ในร่างกายพวกโซเดียมโพแทสเซียมเนี่ยมันผิดปกติด้วย อันนี้คือภาวะของคนไข้นี่มาที่มาโรงพยาบาลนะก็คือ เป็นค่อนข้างเยอะแล้วเป็นค่อนข้างเยอะนะ ตับแข็งเนี่ยถึงขนาดมีภาวะท้องมานเนี่ยก็คือมีน้ำในช่องท้องนึกออกไหมเป็นระยะสุดท้ายของตับแข็ง แถมยังป่วยเป็นไตวายเรื้อรังอีก ก็คือแกเป็นค่อนข้างมาก นอนโรงพยาบาลไปประมาณสักสามวันหมอบอกว่ามีไข้ขึ้นสูง มีติดเชื้อในกระแสเลือดเขาก็รักษาโดยการให้แอนติไบโอติกคือจริงๆก็ภาวะคนไข้ที่เป็นอย่างเงี้ย เบาหวานความดันสูงตับแข็งเนี่ยมันก็เป็นค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว หมอให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็แก้ไขให้น้ำเกลือแก้ไขภาวะเอ่อเกลือแร่ในร่างกายที่ไม่สมดุล ผ่านไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปด วันคือวันที่ยี่สิบสาม ปรากฏว่า ภาวะอื่นๆค่อนข้างดีขึ้น แต่มีไข้ที่ไม่ลง มีไข้ที่ไม่ลง หมอเขาพยายามตรวจร่างกายโดยละเอียดนะ หาสาเหตุของไข้ไม่เจอ ที่ไปเจอเนี่ยก็คือฟันของคนไข้ ฟันของคนไข้เนี่ยก็คือพัวเมาส์ไฮยีนเอาพูดกันตรงๆก็คือมันผุหมดละ บางคนอาจจะใช้คำพูดว่าสุขภาพฟันไม่ดีฟันเน่าเกือบทั้งปาก ทางด้านหมอที่เป็นเจ้าของไข้บอกได้เลยหมอเจ้าของไข้คือ จี ไอ Med นะ จี ไอ Med เนี่ยเขาก็เลย ปรึกษาหมอฟันว่าเออตรวจฟันแล้วดูฟันมันดูแย่เนี่ยส่งไปหาหมอฟันช่วยดูหน่อยอ่ะหมอฟันช่วยดูบอกโอ้ฟันเป็นโรคปณิธาน periodontitis เนี่ย คงจะต้องทำการรักษาโดยการถอนฟันเพราะเขาคาดว่า ฟันเนี่ยแหละคือสาเหตุของไข้ ฟันคือสาเหตุของการติดเชื้อในคนไข้รายนี้จึงรักษาโดยการถอนฟัน นะ ตอนแรกถอนไปสี่ซี่ ก่อนถอนเขาก็จะเจาะเลือดตรวจดูก่อนว่าพร้อมถอนหรือเปล่าคิดง่ายๆ เอาเล่าเล่าประสบการณ์ของตัวเองเลย พ่อหมอเป็นความดันโลหิตสูงความดันร้อยหกสิบแปดสิบ ไปคลินิก เพราะว่าปวดฟัน หมอฟันไม่ถอนฟันให้นะ ไม่ใช่สิแค่อุดยังไม่อุดให้เลยอ่ะ บอกว่าความดันสูง เออ ที่ง่ายๆเอาง่ายๆนะ อันนี้พูดนะ บางครั้ง แค่ถอนฟันแค่หนึ่งซี่ ก็สามารถเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นหมอฟันเนี่ย เขามักจะต้อง เคลียร์แล้วมั่นใจแล้วว่าคนไข้มี condition พร้อมที่จะทำการถอนฟันเขาถึงจะกล้าถอนฟันนะไม่ได้เอะอะไปถอนฟันเพราะฉะนั้นเขาตรวจแลบเรียบร้อยแล้วว่าคนไข้พร้อมที่จะสามารถถอนฟันได้เก็บเลือดปกติดีเพราะจริงๆคนไข้ที่เป็นตับแข็งเนี่ย ภาวะแข็งตัวของเลือดเนี่ยมักจะไม่ค่อยปกตินะ พอวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยคนไข้ดูซีดนะแม้ว่าเห็นไหมญาติบอกว่าวันแรกไม่มีเลือดออกนะ พอวันที่ยี่สิบสี่คนไข้ดูซีดหมอเขาก็ให้เลือดก่อนที่จะทำการถอนฟันเพิ่มนะ คืออันนี้ที่เขียนเลขหกกับเลขสี่ก็คือว่าญาติบอกว่า ถอนวันละหก หก แต่ที่โรงงานไอ้ที่โรงพยาบาลรายงานเนี่ยวันแรกสี่ซี่วันที่สองอีกแปดรวมเป็นสิบสองนะ อ่ะ คราวนี้เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก็คือ ที่ญาติที่เป็นลูกสาวมาเล่าก็คือเขาคอยดูแลคนไข้อยู่ อันนี้หมอคิดนะคือถ้ามุดมีญาติมาเฝ้าได้ตลอดทั้งคืนเนี่ย แสดงว่าคนไข้นอนห้องพิเศษหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่เดาว่าเอ๊ะเขานอนห้องพิเศษหรือเปล่าเลยมีญาติมาเฝ้านะครับนะ คนไข้ญาติก็บอกว่าเออเนี่ยสี่ทุ่มคนไข้เนี่ยก็เหมือนมีเลือดออก พยาบาลเขาก็เอาผ้าก๊อซนะชุบอะดรีนาลีนนะคือยาห้ามเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วให้คนไข้กัดเพื่อให้หลอดเลือดมันหดตัวเลือดมันจะได้ไม่ออก ตีสองเขาก็มาดูอีกทีหนึ่งนะตีสี่เอ้ยหกโมงเช้าก็มาดูอีกทีหนึ่งก็คือปรากฏว่าเลือดมันออกน้อยลงแล้วนะคนไข้ก็รู้สึกตัวดี ปรากฏว่าตอนเจ็ดโมงนะหกโมงกับเจ็ดโมงไม่เหมือนกันแล้วคนไข้ หายใจหอบเหนื่อย แล้วก็ เสียชีวิตไป ฟังดูมันประมาณนี้นะเดี๋ยวจะมีเล่าให้ฟังอีกต่อ คำถามก่อนเลยว่า ถอนฟันสิบสองซี่ทำได้ไหมมีเหตุผลอะไรและเคสนี้สมเหตุสมผลหรือเปล่า ทันทยทัน ทัน ทันตแพทยสมาคมเนี่ยเขาก็บอกว่าถอนฟันสิบสองซี่เนี่ยได้นะลองเอ่อเขาเรียกไง รองเลขาธิการสปสชที่เป็นทันตแพทย์เนี่ยเขาก็บอกว่าถอนฟันสิบสองซี่ได้ใน condition ก็คือถ้าเป็นมะเร็งในช่องปากจะต้องไปฉายแสงหรือเป็นโรคเอ่อเขาเรียกว่าจะต้องไปทำการเปลี่ยนลิ้นหัวใจหรือใส่ pacemaker หรือทำอะไรเกี่ยวกับหัวใจเนี่ย สามารถถอนฟันได้รักษาโรคปฏิทันได้นะเพราะว่าให้เหตุผลก็คือว่าการไปฉายแสงเนี่ย แล้วมีฟันผุอยู่เนี่ยมันจะทำให้รากฟันหรือกระดูกฟันเนี่ยมันยิ่งเน่า แล้วเดี๋ยวมันติดเชื้อได้หรือคนที่จะไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจถ้าฟันยังผุอยู่เนี่ยเชื้อมันเป็นที่ลิ้นหัวใจได้เพราะนั้นเขาต้องรีบรักษาก่อนเข้าใจไหมอ่ารีบรักษาก่อน ประเด็นเราเข้าใจแล้วว่าการถอนฟันสิบสองซี่พร้อมกันได้ถ้ามันมี indication แล้วรายนี้มันมี indication ไหมนะมี indication ไหมมีเหตุผลอะไร เพราะรายนี้เท่าที่ฟังมาเหมือนกับว่าเอ๊ะ เขาก็ไม่ได้เป็นมะเร็งช่องปากเขาไม่ต้องไปฉายแสงเขาไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับโรคหัวใจ เอออ่ะเดี๋ยวมาฟังดู เคสเนี้ยอย่างที่บอกนะมาฟังกันว่า เขารักษาโดยมาด้วยเรื่องว่าอย่างที่บอกว่าเบาหวานความดันสูงตับแข็งไตวายเรื้อรังเอ้ยไตวายเฉียบพลันและมีปอดอักเสบติดเชื้อใช่ไหม หมอรักษาด้วยการให้ยาปฏิชีวนะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วไข้ยังไม่ลงแต่ฟิล์มเอ็กซเรย์มันปกติมันดูดีแล้ว เขาก็เจอว่าซอสของการติดเชื้ออยู่ที่ฟัน การที่จะทำให้ไข้ลงได้เนี่ยอย่างที่บอกก็ต้องรักษาทางด้วยทันตกรรม คราวนี้เขาเลยปรึกษาทันตแพทย์ หมอฟันเขาก็ประเมินแล้วว่าเออคนไข้ condition มันพร้อมมันพอที่จะสามารถ ถอนฟันได้และถ้าการถอนฟันเนี้ย สามารถช่วย get rid ก็คือกำจัด source infection หรือกำจัดสาเหตุการติดเชื้อได้ ไข้คนไข้ก็จะลง เขาก็เลยตัดสินใจที่จะทำการถอนฟัน งั้นในรายคนไข้คนนี้เนี่ยหมอฟันคนนี้ประเมินว่าคนไข้พร้อมที่จะ ทำการถอนฟันได้และถ้าการถอนฟันช่วยทำให้ไข้ลงได้ คุณหมอฟันเขาก็พร้อมที่จะทำ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าคนไข้คนนี้ไม่ได้เดินเข้าไปในคลินิกแล้วไปถอนฟันนะเขารักษาตัวมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเก็บเลือดปกติมีการให้เลือดด้วยก่อนถอนฟัน เพราะนั้นเขาต้องประเมินคนไข้หรือเตรียมคนไข้ให้พร้อมแล้ว ครับนะอ่ะ ตรงนี้คือจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือวันสุดท้ายในชีวิตของผู้ป่วยรายเนี้ยอย่างที่บอกตอน เจ็ดโมงเช้าคนไข้เริ่มหายใจไม่สะดวกออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ เขาให้ออกซิเจนทางจมูกทางหน้ากากใส่แมสเออแล้วก็บอกว่า ออกซิเจนกลับมาปกติ ก็เริ่มอธิบายญาติให้ทราบข้อมูลนะในการเขาเรียกว่าไงว่าคนไข้เนี่ยแย่แล้ว การแย่ของคนไข้คนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องคือใช้คำพูดว่า จะไปบอกว่าเลือดออกจนตายเหมือนกับที่ญาติเล่าเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะนึกออกไหมเพราะเลือดเนี่ยมันหยุดแล้ว เห็นไหมเลือดมันหยุดแล้วนะครับนะ คนไข้พูดรู้สึกตัวดีพูดคุยได้ผ้าก๊อซมีเลือดอยู่ตรงกลางแต่ไม่เต็มแผ่น เห็นไหมเลือดมันหยุดแล้ว เพราะนั้น ให้ย้อนกลับไปว่ามันไม่ใช่เลือดไหลแล้วจนเสียชีวิต แต่ในสภาวะอันนี้เนี่ยมันเป็นภาวะป่วยของคนไข้ ป่วยของคนไข้ นะ เบาหวานความดันสูงโรคหัวใจเอ้ยความเบาหวานความดันสูงตับแข็งระยะสุดท้ายไตวายนะ คนไข้คนนี้เนี่ยมีศักดิ์ศรีมากๆอันนี้หมอขอชื่นชมนะตัวคนไข้นะ เพราะคนไข้เคยเขียนไว้ในหนังสือว่า แสดงความเจตจำนงขอเลือกรับบริการทางการแพทย์ในวาระสุดท้าย เพื่อขอจากไปตามวิถีธรรมชาติโดยไม่ต้องการใส่ท่อช่วยหายใจ ไม่ต้องการใช้เครื่องช่วยหายใจไม่ต้องการเจาะคอหรือไม่ต้องการทำการ ปั๊มฟื้นคืนชีวิตเมื่อหัวใจหยุดเต้น และไม่ใช้ยาเพื่อหยุดเอ้ยเพื่อกระตุ้นระบบการไหลเวียนหัวใจ นี่คือสิ่งที่คนไข้เหมือนรู้ตัวอยู่แล้ว และได้เขียนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาจะไม่ยอมทำอะไรพวกนี้เจาะคงเจาะคอใส่ท่อช่วยหายใจไม่ เขาจะขอนอนหลับไปแล้วจากไปอย่างวิถีธรรมชาติ เป็นคนไข้ที่มีศักดิ์ศรีมากๆนะอันนี้พูดจริงๆนะศักดิ์ศรีในการเลือกการเสียชีวิต แบบวิถีธรรมชาตินะ ญาติก็ แสดงความเจตจำนงตามที่ ผู้ป่วยร้องขอก็คือโอเค นะตัดสินใจแสดงความประสงค์ตามเนื้อหานะในหนังสือนะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนี่คือ เรื่องราวของผู้ป่วยรายนี้ที่ ถูกต้องแล้วก็ขอชื่นชมตัวผู้ป่วยนะว่าเออ หลายท่านก็อาจจะบอกว่าเออเฮ้ย เขาเลือกวิถีธรรมชาติหลายคนอาจจะเลือกวิถีแบบนี้เหมือนกันนะครับนะเรื่องของผู้ป่วยรายนี้นี่จบแล้วนะอ่ะ คราวนี้ หมอจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งเพราะ อ่านเรื่องของผู้ป่วยรายนี้แล้วได้เหมือนกับรู้สึกว่าเออเฮ้ยนึกถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ หนังสือเรื่องคำพิพากษา เมื่อกี้นี้เราพูดถึงหมอคนนั้นที่บอกว่าโดนชื่อว่าสื่อพิพากษาไปแล้วใช่ไหม มาพูดถึง หนังสือเรื่องคำพิพากษา ช่องสามเคยเอามาทำเป็นหนังก็คือคุณกัสมานิสัยพันธ์เนี่ยเล่น เป็นฟักนะเป็นคุณฟักเป็นลุงฟักหรือเป็นไอ้ฟักก็แล้วแต่ ฟักเนี่ยเดี๋ยวหมอจะย้อนให้ฟังหลายคนถ้าเคยอ่านแล้วนะจะย้อนให้ฟังนิดหนึ่งคือฟักเนี่ยทำงานเป็นภารโรงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ฟักนี่เป็นคนดีมากๆนะ ได้เงินเดือนออกมาเนี่ยก็เก็บ โดยโดยโดยฝากครูใหญ่เอาไว้ ฝากครูใหญ่ไว้เพราะฟักเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยใช้จ่าย ไม่ค่อยใช้จ่ายนะ ฝากครูใหญ่เอาไว้ทุกเดือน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  พอถึงวันที่ฟักเนี่ยจะต้องใช้เงิน ปรากฏครูใหญ่บอกว่า ฟักไม่เคยฝากเงินกับเขา ฟักก็โกรธบอกเฮ้ยครูใหญ่โกง ครูใหญ่ก็บอกว่า นายจะไปฟ้องใครก็ได้ว่าฉันโกงแต่ไม่มีใครเชื่อนายหรอกฉันเป็นครูใหญ่ที่ทุกคนนับหน้าถือตาแต่นายเป็นแค่ภารโรง ฟักเสียใจมากฟักพยายามไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าครูใหญ่โกงเงินเขาไม่มีใครเชื่อฟัก ฟักเสียใจ เสียแล้วฟักนำความเสียใจนั้นไปลงกับขวดเหล้า ฟักกินเหล้าเมากินเหล้าเมา ไม่กินข้าวเลยนะ กินเหล้าเมาหลับแปรงฟันไม่แปรง นะฟันเน่าหมดทั้งปากกลายเป็นตับแข็งตับวายเรื้อรัง วาระสุดท้ายของฟักก็คือป่วยไปนอนโรงพยาบาล นะ คำถามถามว่าพอฟักตายแล้วเนี่ยตอนช่วงที่ฟักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย คุณจะโทษคุณหมอที่รักษาว่าฟักไม่หาย หรือโทษ ครูใหญ่ที่ทำให้ฟักกลายเป็นแบบนั้น หรือว่าโทษฟักที่ต้องที่ใช้ชีวิตแล้วกลายเป็นแบบนั้น เรื่องนี้น่าสนใจนะ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ